สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Setting หรือว่าการตั้งค่าต่างๆในเกม ถือเป็นเรื่องพื้นฐานที่หลายคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก แต่การมี Setting ที่ดีเนี่ยจะช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งแปลว่ามันอาจจะช่วยทำให้เราชนะได้ง่ายขึ้นเช่นกัน โดยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปไล่ดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันที่หมวดแรก General หรือหมวดทั่วไป ก็จะมีภาษาของข้อความ สีไฮไลท์ของตัวละครฝ่ายตรงข้าม มี call out ทาง tactic ให้ในแชท เช่นเวลาที่เพื่อนเราเห็นฝ่ายตรงข้าม จะมีข้อความขึ้นบอกให้ในแชท แนะนำให้เปิดครับ ความเร็วเมาส์ ตัวคูณความเร็วเมาส์เวลาเข้า scope สลับการเล่นเมาส์บนล่าง แต่ซ้ายขวายังเหมือนเดิม minimap หมุนตามการหันของตัวละคร ถ้าเลือกอยู่กับที่ จะเลือกได้ว่าให้แผนที่เหมือนเดิมทุกครั้ง หรือให้ฝั่งเราอยู่ด้านล่าง Keep Player Center ให้ตัวละครเราอยู่ตรงกลาง map แนะนำให้ปิด แผนที่จะอยู่ตรงกลาง ทำให้สามารถมองเห็นภาพรวมของเกมครับ ขนาดของ minimap การซูมของแผนที่ Vision Cone คือขอบเขตการมองเห็นแนะนำให้เปิดครับ จะได้รู้ว่าเพื่อนเราสามารถมองเห็นตรงไหนได้บ้าง Show Map Region Name จะให้มีชื่อของตำแหน่งต่างๆ เวลาเปิด map หรือเปล่า ปิดชื่อเรา ชื่อคนอื่น ปิดการ add เพื่อน แล้วก็เฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่สามารถชวนเราเข้าปาร์ตี้ได้ หัวข้ออื่นๆที่สำคัญก็จะมี มือซ้ายมือขวา โชว์ Inventory ตลอดเวลา มองเห็น loadout ของเพื่อนตลอดเวลา ช่วยให้เราเช็คปืนหรือ skill ของเพื่อนได้ เช่นดูว่าเพื่อนมี skill heal หรือเปล่า แต่ถึงแม้ว่าเราจะปิดก็สามารถกดปุ่ม Alternate เพื่อเช็คดูได้ครับ แสดงเนื้อหาผู้ใหญ่จะมีศพกับเลือด สามารถเลือกเปิดปิดศพได้ ส่วนเลือดแนะนำให้เปิด เพราะในบางครั้งจะทำให้เรารู้ตำแหน่งศัตรูได้ กรองคำหยาบ ถ้าเปิดจะเห็นคำหยาบเป็นเครื่องหมายดอกจัน เปิดปิดสัญลักษณ์ความไม่เสถียร เช่นไอคอนพวก low เอฟ พี เอส หรือ server lag ต่างๆ Network Buffering เกี่ยวกับการรับส่งข้อมูลตัวเกมเรากับเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเน็ตเราปกติให้ใช้ minimum จะส่งข้อมูลได้เร็วที่สุด แต่ถ้าเกิดมี loss หรือเน็ตไม่ดี ให้ลองเพิ่มเป็น moderate หรือ maximum แทนครับ Bullet Tracer คือเปิดปิดเส้นกระสุนของเรา โดยถึงเราจะเลือกปิดเนี่ย ก็ยังสามารถเห็นเส้นกระสุนของฝ่ายตรงข้ามอยู่ครับ พวกนี้จะเป็นในส่วนของ Observe ครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับ Gameplay ให้เราข้ามไป ต่อมาโหมด Control Ability จะได้ตามนี้ครับ skill สอง skill สาม skill หนึ่ง แล้วก็ skill สี่ หรือว่า skill Ultimate ครับ เดินหน้าถอยหลังเดินซ้ายเดินขวา ที่สำคัญก็จะมีเกี่ยวกับการซูมแบบต่างๆ แบบโฮคือการกดค้าง ส่วน Toggle คือการกดสลับ โดยถ้าเราตั้งเป็นการซูมแบบโฮจะทำให้เราเข้า scope ด้วยแอนิเมชันที่เร็วกว่าครับ ในส่วนของ Crosshair เดี๋ยวผมจะเอาไปพูดในคลิปหน้า ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับหลักการยิงทั้งหมด ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ มาต่อกันที่วิดีโอครับ Display Mode แนะนำให้ปรับเป็น Full Screen เพื่อป้องกันอาการหน่วงของเมาส์ Resolution คือความละเอียด ยิ่งสูงภาพจะยิ่งชัด แต่ว่าจะกินสเปคคอมมากขึ้นไปด้วยครับ พวกนี้คือการปรับค่า Max เอฟ พี เอส ต่างๆครับ NVIDIA Reflex Low Latency คือเทคโนโลยีการลด Input Delay ของเมาส์และคีย์บอร์ด แนะนำให้เปิดไว้ครับ มาดูที่ Graphic Quality เปิดให้ ซี พี ยู ใช้งานหลาย thread ในการ render อันนี้ต้องเปิดครับ คุณภาพวัสดุ คุณภาพพื้นผิว รายละเอียดต่างๆ ยู ไอ พวกนี้แล้วแต่ความชอบครับ Vignette ทำให้ด้านขอบจอเป็นสีดำเล็กน้อยเพื่อเพิ่มโฟกัสตรงกลางจอครับ VSync อันนี้ปิด ลบรอยหยัก สังเกตรอยหยักตรงบันได ถ้าเราปิดมันจะแบบว่ามีอาการเหลื่อมๆแปลกๆ แนะนำให้เปิดคูณ สอง หรือคูณ สี่ เพื่อทำให้รอยหยัก smooth ครับ เพิ่มความคม skin ปืน เพิ่ม contrast ภาพ ทำให้ภาพคมขึ้น ทำให้แสงสว่างและสมจริงเพื่อให้ปืนดูสวยขึ้น มีขอบดำเวลาเข้า scope เงาที่มือตัวละคร สุดท้ายเป็นโหมด Audio ครับ เสียงเกมทั้งหมด เสียงเอฟเฟกต์ เสียงพูดเรดิโอต่างๆ เสียงวิดีโอ ดนตรีทั้งหมด ดนตรีหน้าล็อบบี้ ดนตรีหน้าเลือกตัวละคร ลดเสียงดนตรีเวลามีคนพูด voice chat ปิดเสียงเกมตอนที่ไม่ได้โฟกัส ตั้งค่าโหมดเสียง จำลองเสียงแบบสามมิติ เสียง ulti ตัวละครต่างๆ แนะนำให้เปิดครับ เสียงพูดประจำตัวละคร เสียงพูดเกี่ยวกับข้อมูลทางแท็กติก แนะนำให้เปิด เสียงพูดเรดิโอในโหมดโซเชียล เสียงผู้ประกาศ เช่น เหลืออีก สามสิบ วินาที เหลืออีก สิบ วินาที ลดเสียงพูดตัวละครเวลามีคนพูด voice chat ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าหรือว่า setting ต่างๆ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนปรับแต่ง setting ของตัวเองได้ตรงตามใจมากขึ้นนะครับ ถ้ามีข้อไหนที่สงสัยสามารถเข้ามาพูดคุยกับผมใน stream ได้ทุกวันเวลา ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่มที่ Twitch ที วี สแลช Pooh one Tap เจอกันครับ